แบบเอาสะใจไปเลยพี่น้อง <coughs> มาพี่น้องมาตำกันบัดนี้ อันนี้เฮาสิใส่พริกผงนำอีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตำพริกแห้งแล้วก็ใส่พริกผงนำ ปลาแดก หอมแดงนำ สบายดีทุกคน สวัสดีทุกคนเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง ตำบักม่วงเหิ่ม หรือว่าบักม่วงห่ามอะไรพี่น้อง บ้านเฮาสิเอิ้นม่วงเหิ่ม แต่ว่าภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นบักม่วงห่าม นี่แหละ อันเดียวกันพี่น้อง เรียบร้อย โอ้ย สุดยอด เบิ่ง ให้เบิ่งใกล้ๆครับ น้องเอ้ย <laughs> เอาแบบให้มันสะใจไปเลยนี่ นี่แหละ บักม่วงอันพระมหาชนกพี่น้องนี่ มันกำลังเหิ่มๆ บ่เปรี้ยวดอก สิมันๆ เปรี้ยวๆ นิดหน่อย แล้วก็ผัก นี่แหละพี่น้อง ผักกระโดนที่มันเหลือมื้อก่อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้แคบหมูมา ไป ลงมือเข้าเรื่อง โอ้ย แบบสะใจไปเลย นี่ เบิ่ง เอาคำแรกแหกหมานเบิ่งพี่น้องเอ้ย คำแรกแหกหมาน คำเสนอเด้อนี่ พอดีกินพี่น้อง มันบ่ส้ม มันบ่เปรี้ยวโพด <coughs> เอาอีก เบิ่ง แก้มผักกระโดน <coughs> ตำแบบปอกเปลือกกับแบบบ่ปอกเปลือกพี่น้อง เอาผสมเข้ากันเลย ทีแรกย่านมันเปรี้ยวไง ก็เลยเอาแบบบ่ปอกเปลือกใส่นำ <coughs> บัดทีนี้มันบ่เปรี้ยวซ้ำ มันมัน อื้อหือ อันนี้นะ สองหมากเองนะพี่น้อง สองลูกนี่ โอ้ย บักหลายจูนพูนอยู่เลย ขนาดแค่สองลูก รอบที่แล้วมันเปรี้ยวนะ แบบเอาสะใจไปเลยพี่น้อง ปากสิจีกย้อนพี่น้องเอ้ย ช้อนก็มี มันบ่สะใจนะ ช้อน <coughs> จักแบบนี้เลย เอาช้อนนำกันดีกว่า <coughs> เดี๋ยวพี่น้องสิว่าให้ <laughs> เมนูยั่วน้ำลายพี่น้องเอ้ย กินง่ายมันบ่เปรี้ยวโพด บ่เปรี้ยวแฮง ว้าย มาแต่ไสแมงวันนี่ ต้นหอม โอ้ย สุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ย ซดน้ำ บ้า เข้าท่าปานเฮือเด้นี่ ปากเปื้อนพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด สุดปลาย ผักนางเลิศ กินได้เบิด บ่เบิดแท้ๆ พี่น้องเอ้ย หลาย ตำแค่สองหมากเอง บ่เอาเผ็ดปานใดมื้อนี้ ใส่พริกบ่หลายปานใด โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่ม เบิ่ง คำลา มีคำเสนอก็ต้องมีคำลา <laughs> มีคำแรกก็ต้องมีคำสุดท้าย นี่ โอเคเนาะพี่น้อง คันซั่นคลิปนี้เฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม แวะเข้ามาเบิ่งคลิปของเฮา ช่องของเฮา ฝากคือเก่าพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบมักคลิปของเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ສະບາຍດີ.